พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.5 คณิตศาสตร์ เล่ม 2
การเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนหาร100ลงตัวในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์
เศษ4ส่วน10เขียนในรูปร้อยละได้อย่างไร เนื่องจากเศษ4ส่วน10เท่ากับเศษ40ส่วน100คือทำเศษส่วนให้เป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น100เศษ4ส่วน10เท่ากับ4คูณ10เท่ากับเศษ4คูณ10ส่วน10คูณ10เท่ากับเศษ40ส่วน100ดังนั้นเศษ4ส่วน10เขียนเป็นร้อยละได้ร้อยละ40หรือ 40% นะครับ นักเรียนครับการทำเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เป็น100ให้เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ต้องทำตัวส่วนให้เป็น100ก่อนแล้วจึงเขียนสัญลักษณ์ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะครับ